สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการฟิวของในเกมอสุรานะครับสำหรับคนเก่าที่เลิกไปแล้วก็อาจจะมีระบบฟิวนี้ขึ้นมานะครับ การฟิวคืออะไรการฟิวคือเอ่อเอาของสองอย่างหรือสองชิ้นนะครับมารวมกันนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ ปรับ อันนี้คือ คือความสามารถที่ได้มาจากการฟิวนะครับ ฟิวแล้วยังไงต่อมันมีสีอะไรมั่งคือฟิวแล้วมันมีสีสีแดงสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ สีขาวเป็น ระดับกลางๆนะครับ สีเขียวคือสุดท้ายครับ คือความสามารถมันจะตันที่สีเขียวนะครับ เนี่ยสมมติผมสีขาวยัดไปปั๊บมันก็จะเพิ่มความสามารถแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเอาดีเบียมขาวยัดไปมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแตกกับไม่แตกนะครับ ถ้าใครไม่อยากแตกก็ซื้ออัมพันธ์มาฟิล ซื้ออัมพันธ์มาประกันได้ครับ แต่อัมพันธ์นั้นจะหายไปเลยโดยที่ จะแตกหรือไม่แตกนะครับ ถ้าไม่แตกก็หาย ถ้าแตกก็หายครับ หายอยู่ดีครับ ส่วนดีเบียมทองคำขาวหาจากไหนคือหาจาก หาจากเหมืองครับ เหมืองเกมนี้มีระบบเหมืองขึ้นมาครับ เหมืองนี่ไม่ใช่ drop เข้าตัวนะครับ มันจะเข้าไปในกิลที่เราอยู่ครับดีเบียมทองคำขาว ห้านาทีมันจะ drop หนึ่งก้อนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ก็ลองศึกษาดูได้ครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ คือการฟิลคือใช้สามารถใช้ก้อนอีเทอร์นะครับ มาแทนของ ที่จะฟิล ของที่เหมือนกันได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมไม่ผมมีเสื้อคลุมวายุตัวเดียวนะผม แต่ผมไม่มีตัวผมก็จะเอาก้อนอีเทอร์มาใส่แทนนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตามเลเวล ของระดับ ที่ต้องการของมันนะครับ ถ้าสมมติเลเวลเก้าสิบเก้า มันก็ต้องใช้ เก้าสิบเก้า ก้อนครับ ครับ